โกละไว้ครู ยูริเอานวมก็จับมาคืนด้วยลูก แล้วมารับค่าตัว คู่ที่8แล้ว เอาไว้ครูเสละมาพบกรรมการกลางเวที ไอจีจี อังโกละ โอ้สามพี่น้องวันหัวจุ้มกันนะห่างๆน้อยหนึ่งก็ได้ <laughs> คุณสายอย่างนั้นนะ บายข้าวหมูกินน้ำก่อน <laughs> ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่8ยีจีอังโกละน้ำเงินยีจีไฟแดงเอาเธอ โอ้แม่แกแม่เธอ เอาละมือยิบยับยิบยับนี่ไอ อังโกละมุมน้ำเงิน ไอ้ยีจีไปขวาเฮ้ยวันเลยเฮ้ยตีนะตีได้ตีนะเฮ้ย มาได้ มาเอาอังโกละเฮ้ยไอ้ยีจียึกยักยึกยักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย เอาเข้ามา กรรมการแยกออกมา เอาจะได้ไอ้โกละไอ้ยิงนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ยิงเรียบลิ้นลิ้นตาเฮ้ยมาเข้ามาไอ้โกละโกละเธอเฮ้ย ไอ้ยิงเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอามา โกละไอ้ยี่ยี่ มา เอายังไงเฮ้ย เอาละเอามาละไอ้โกละโท เอาเฮ้ย นี่นะหลอกหลอกหลอกเฮ้ย เตะขวาเฮ้ยเตะขาเท่านั้น เอาไป เจ็บหนาวหนาว หาอินมาเฮ้ย ปบทิ้งตีกันทิ้งตายบ้าง สนุกสนานกันไปนะครับ ดูมันละละมึงเดี๋ยว ว่านะพี่เลี้ยงลง ยกที่สอง ลงตารางเลย เอายกสองยียีแดง อังโกละน้ำเงินมาถูกจ้องละอังโกละเอา แย่แย่จ้องต้องเอาได้โถ นี่ มาแล้วโอ้ยมันเอายังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย นี่นะ มาแล้วเอายังไงไอ้โกละมึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ นี่นะตีตั้งตีตั้งเฮ้ยตีตั้งนี่ เฮียเฮียเฮีย เจอมาตะลุมฮะอะไรอะไรไอ้ยี่ มันมั่นใจมันมั่นใจในการต่อสู้เอาเฮ้ย มวยไทยมีคะแนนนะไม่ใช่คัดเชือกเด้อ ยิงเตะขวา เอาโกละเอายังไง เอาเฮ้ยโทษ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  เตะขวาไอ้ยี่เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้โกละเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาละเอา หายว่าตี5 นาทีพุ่นน่ะขิงอ่ะบตีกันแล้วเอา เร็ว ไป ไม่โดนไม่โดนเร็วเธอ เอาเฮ้ยเอาไอ้โกละไอ้เยี่ยี่ เธอ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเตะขวานี่นะ แข้งขวาเตะขวานี่นะ นี่นะ ทิ้งมาตีฮะบอกไอ้โกละ ไอ้ยี่ไอ้นี่นะเฮ้ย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 เอาเฮ้ยไอ้โกละเอาละ เฮ้ยเฮ้ยยึกยักยึกยักเอาเฮ้ย เพียเพี มีเข่าด้วยไอ้โกละ เอา ไอ้ยีเอาจะไหน เอาหมดยก ไอ้ยี ทำมือเอา ทางขึ้นมาหน้ามันกระดุกน้ำ เชียร์กรรมการฮะ ยกที่สามยกสุดท้าย เอาเต็มที่นะมีคะแนนนะ เอาชกไอ้ยีไฟแดงโกลาน้ำเงินเตะขวาแล้วตัวนี้ได้หนึ่งที มาเข้ามาเฮ้ย เดี๋ยว เชือกนวมนี่นะมึง เตะได้ทีหนึ่งตาบ สีข้างแดงเหรอ เอาต่อเร็ว เดี๋ยวคลายแล้วเร็ว เต็มที่เลย ต่อยขวา มันเล่น เตะขวาลำตัวไอ้ยี เอาขวาอีกทีเอายังไงโกละ โกละถึงบอกออกอาวุธต่อหัวโดนเนี่ย เอายังไง เดินเข้าหาไอ้โกละ โกละไอ้ยีจำ ยกไอ้หัว ไม่โดนเอาเฮ้ยไอ้โกละ โถ ต่อยขวานี่ เอาไอ้โกละโดนต่อยแล้ว ไอ้ยิงเตะขวา เตะขวาขวาโดนแล้วไอ้โกละนี่นะ เฮ้ย เอายังไง เอาเฮ้ย ไอ้โกละโดนเตะแข้งขวาเตะขวาวายวายวายจะไปไหนมานี่ ไอ้โกละโดนหมัดของไอ้ยีวายพัว พัวพัวพัวมา หมุนหมุน โดนทีหมุน เอาละไอ้โกละ พัว พัว โดนขาไอ้โกละ โดนเตะแหมเฮ้ยเมาเมา เมา พัว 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 ไอ้โกละได้หมัดหนึ่งอะไรอะไรบอกไอ้ยีบอกไม่เป็นไรเข้ามาเลยไอ้โกละเข้ามาเข้ามาเลย นี่แน่มาเข้าซ้ายเข้าขวาเว้ย ขอบคุณโอ้โห มันหมดแหงละไอ้โกล่าเอ้ย พี่เลี้ยงเลี้ยวลงมาไป มันกินกดต้องกดต้อง ไอ้โยชนะไปยกที่สามเอาน้ำให้มันกิน นวดหัว ลุกลุก ลุกขึ้นเอาน้ำโหด ไอ้หมดยาให้มันคุณหมอ ลุกแล้ว กดต้องกดต้อง กด